มี skill พิเศษด้วยนะครับ Show Time เป็น Phenomenal Finishing นะครับผม Phenomenal Finishing นะฮะ อันนี้ทำไมอ่ะ จะ reset เหรอ หรือสูตร
อยากลองสูตรดูครับ
อ๋อ ลองสูตรนึกว่าจะกด reset
ครับ
ไปอีตัว E สีดำมาสองตัวนั่น เฮ้ย ได้ผลว่ะ
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับผมอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่มี Epic นะครับผมไม่มีแพ็คของ Epic วันจันทร์ที่ปกติจะมาวันจันทร์ใช่ปะเปลี่ยนบรรยากาศพี่โคขอเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมมาเปิดตามล่าแพ็ค Show Time กันบ้าง แล้ว Show Time เนี่ยไม่ใช่ Show Time ทั่วๆไปได้ไม่ใช่แพ็ควนด้วยนะครับ เป็น Show Time ของบัปเป้ประธานเป้นินจาเต่านะครับ เดี๋ยวเรามาตามล่ากันในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เป็นร่างแรกของประธานเป้นะครับผมที่มี booster ด้วยนะครับ แต่ก็ยังเป็นสีเสื้อของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ถือว่าเป็นการส่งท้ายและกันก่อนที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับผมมี skill พิเศษด้วยนะครับ Show Time เป็น Phenomenal Finishing นะครับผมกับกองหน้าสายจบสกอร์ Poacher นะครับ ขอดู booster นะ booster เป็น Striker Instinct นะครับผมนี่บวก 2 Attacking Awareness Ball Control Finishing และ Speeding นะครับเอ้ย Speed ต้น Speeding เฉยนะครับ แล้วก็อีก 2 คนในแพ็คนะฮะจุลจิดอนนารุมากับปารีสนะครับผมก็คืออันนี้เป็น Show Time ของลีกวันนะครับลีกเอิงนะครับผมก็มีสกาเลียด้วยนะครับผมสกาเลียนี้ก็มี booster ด้วยนะ อันนี้ของโมนาโคเนาะมี booster เป็น Fortress นะครับผมแล้วแต่ว่าจะได้กันหรือเปล่าอยากได้กันหรือเปล่านะครับผมบัปเป้เนี่ยเดี๋ยวตอนที่เริ่มอัดคลิปเนี่ยแอป Database ยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าค่าพลังตันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวแอปก็อัปเดตนะครับเดี๋ยวเราจะว่ากันไปนะครับผมตอนที่เปิดนะครับและคลิปนี้โคตรพิเศษนะครับผมคือเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณก๊อฟนะครับคุณก๊อฟเนี่ยก็เป็นสายเปิดเหมือนกันนะครับผมเปิดเกือบทุกแพ็คนะครับเดี๋ยววันนี้จะร่วมสนุกนะครับผมโดยคุณก๊อฟเนี่ยก็จะเข้ามาในสายนะแล้วก็แชร์หน้าจอจากเครื่องคุณก๊อฟเองนะครับผมเปิดจากทางนู้นนะครับเพราะว่า login หมดด้วยนะครับผม <laughs> อยากจะร่วมสนุกกันนะครับเดี๋ยวดูว่าตามล่าประธานเป้เนี่ยจะหมดทองสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอเวลาโทรหาคุณก๊อฟหน่อยนะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอเข้ามานะครับ
A few moments later.
ร่วมสนุกกันนะครับสวัสดีครับก๊อฟ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ในคลิปแล้วนะครับผมก็หาวิธีตั้งค่ากันพักใหญ่นะเพราะไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ 9:48 นาทีในแอปอัปเดตหรือยังค่าพลังเดี๋ยวขอดูว่าแต่ละตัวตันเท่าไหร่ในแอปยังไม่อัปเดตนะตอนที่เราเปิดแพ็คนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเป้ตันเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเปิดได้จะลองอัพ auto ดูเนาะลองอัพ auto ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะไปรีวิวแล้วถ้า auto มันไม่ work เดี๋ยวเราค่อยรีอีกทีหนึ่งนะมี GP อยู่6ล้านโอเคปะ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวขอดูทีมก๊อฟหน่อยครับปกติเปิดทุกแพ็คไหมแบบแพ็คดีๆมาเปิดหมดหรือว่าแล้วแต่อารมณ์
ได้เลยครับ เปิดเกือบทุกแพ็คเลยครับ
แล้วแพ็คนี่ซื้อฝรั่งเศสก็ซื้อแพ็คอะไรบ้างครับตอนนี้
ซื้อฝรั่งเศสไปแพ็คเดียวเลยครับตอนนี้เพราะว่าเหมือนแพ็คอังกฤษตรงกลางเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมาครับ
อ๋อ 900 ไม่900แทบไม่มองใช่ไหม <laughs> เพราะไม่มี big time แล้วก็โค้ชเนี่ยก็คือเอาโดชองอยู่แล้ว ถูกป่ะใช้ long ball ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้คือทีมที่ดีที่สุดป่ะเนี่ยลอง
ใช่ครับอันนี้ทีมหลักลงแข่งเลย
ทีมหลักเลยใช่ไหมโอ้สวยสวยไปเน้นตัวแพ็คใหม่ๆเนาะเขาว่าบางคนเขาบอกว่าแพ็คใหม่
<laughs> ใช่ครับ
AI จะดีก๊อฟเชื่อไหม
ต้องลองเล่น
แต่พอเล่นเล่นไปสักพักผ่านไปสักพักนึงเนี่ยเหมือน AI จะอ่อนลงจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมันก็แล้วแต่
ใช่ครับ
เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปตามล่ากันดีกว่า คือเป้าหมายในแพ็คนี้ก๊อฟต้องการกี่ตัว
ผมอยากได้ดอนนารุม่ากับเอ็มบัปเป้มาครับ
2 ตัวใช่ไหมซากาเรียก็มี skill พิเศษนะ ถ้าได้มาก็แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าค่าพลังตันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าพลังเริ่มต้น 96สำหรับซากาเรียมันก็น่าจะประมาณ อย่างน้อยประมาณ100 100นึง booster ประมาณ100นึงอ่ะลองดูแต่ดู
ได้ได้ครับลอง
ตัวไฮไลท์หน่อยดูตัวไฮไลท์เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง
ได้ครับ
อันนี้ผมไม่ได้กดนะ กดจากเครื่องก๊อปนะครับ แล้วก็แชร์หน้าจอมานะฮะภาพมันอาจจะไม่ได้smooth 100%นะครับผมลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง แต่background เนี่ยมันสีเขียวๆแบบนี้มันเหมือนเคยมีก่อนหน้านี้เนาะแพ็คเก่าๆอ่ะไอตัวการ์ดไฮไลท์อ่ะเหมือนคุ้นๆธีมมันคุ้นๆหน่อย
ครับ
เหมือนอันเก่าเป็น 2023 แล้วเปลี่ยนตัวเลขเป็น 2024 แค่นั้นหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าไอการ์ดไฮไลท์เนี่ยคุ้นๆคุ้นๆว่ามันธีมแบบนี้เคยทำมาก่อนนะครับมีลากาเซตด้วยแต่ไม่ได้มองเลยไหมปกติไม่ได้เอาการ์ดไฮไลท์มาใช้ใช่ไหม
ใช่ครับปกติทีมมันเต็มก็จะลดลง
อ๋อ ไปสายเปรมาจัดไป ลองดูซิว่ากี่รอบแตกครบฮะ ดอนนารุม่ากับเอ็มบัปเป้เรามีทองอยู่13,000นะครับ ปกติเหมาแพ็คมันจะประมาณ 12,000เนาะ12,000ถ้ากด 900 นะครับผมไอพอพออยู่แล้วนะฮะ
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่อยากเกลือขนาดนั้นนะฮะไปลองดู ลุย แต่ก็เป็นคนกดนะครับ ก็ไม่ต้องกดข้ามเอฟเฟกต์นะ เราลองดูว่ายาวๆเลยว่าฉากจะเป็นยังไงบ้าง
มีสูตรไหมครับ
อะไรนะครับ
มีสูตรไหมครับ
สูตรเหรอ เชื่อมั่นศรัทธาและมีทองครับ <laughs> ไป ลุยเดี๋ยวเอาแบบไม่ต้องสูตรก่อนอะรอบแรกแต่สูตรแล้วสูตรขำๆนะ ไปลองดูครับลองดู
ได้ครับ
900 แรกครับปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแบบนี้คือ <laughs> แบบนี้คือ ไม่มีพุไม่มีมีเลเซอร์หน่อย เปลี่ยนสีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ สีเขียว เขียวแบบนี้ก็ไฮไลท์ไปแล้วก็แซดนะพูดถึงแล้วก็แซด มาเลย เด็กเก่านอก ลากาเซตนี่ เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าไอดอลเป็นอองลีใช่ไหมไม่ใช่อันนั้น <laughs> อันนั้นโอบามายอง โอ้ได้ตัวเดียวด้วย ก็บอกชิวๆชิวๆพี่ ปกติเปิดเองนี่เปิดกดรัวใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ5 นาทีรู้เรื่องใช่ไหม หรือว่าแบบเล็งหน่อยไหมมีเล็งมีอะไรบ้างไหมเวลากดแบบ
มีกดเข้าไปดูตัวนักเตะบ้างครับก่อนเปิดอยากได้ตัวไหนก็เข้าไปดูตัวนั้น
อ๋อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหมกดเข้าไปดูบ้าง ใช่ไหมบางคนว่ากดเช็ค เช็คเอ็มบัปเป้4รอบกดค้าง8วิอะไรเงี้ยเคยทำบ้างไหม
เคยครับเคย
อ่ะลองทำที่แบบตามศรัทธาของเราที่เราเคยทำปก
ได้
ติถ้าเกิดว่าไม่ก๊อฟไม่ได้แชร์หน้าจอมาเนี่ย ปกติก๊อฟเปิดแบบไหนลองทำดูสิลองทำให้ดูสิ
ได้เลยครับ
กดเข้ามาดูนักเตะบ้างใช่ป่ะ กดดูตัวนู้นดูตัวนี้แต่ไม่ได้ตายตัวใช่ไหมว่าต้องดูอะไรเท่าไหร่ยังไง
ใช่ครับ แล้วแต่อยากดูตัวไหน
อ๋อ มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง แล้วก็ถ้าสูตรไหนใช้ได้ก็ ลองไปกดกันดูนะครับนับกันเอาเองนะฮะว่ากดอะไรบ้างนะฮะ
<laughs>
<laughs> ไปหรือยังปกติเอาตามปกติเลยนะเอาตามปกติที่แบบเคยเปิดเลยนะ
นะครับ
ประมาณนี้ใช่ป่ะกดเข้ากดออกกดเข้าไปดูบ้าง
ได้เลยครับ อันนี้ ค้าง3 วิพี่
อ๋อมีค้าง3วิบ้าง ฟึบ
ไปครับ
ไปอีตัวอีสีดำมา2ตัวนั่นเฮ้ยได้ผลว่ะ ถ้าแบบนี้1ตัวใช่ไหมถ้าตัวอีสีดำมันจะ2ตัว3ตัวเฮ้ยได้ผล <laughs> โอ้ว่ะใช่
ซาคาเรีย
อย่ารีบเขาบอกอย่ารีบใช่ไหมค่อยๆกดเข้าไปดูนู่นดูนี่บ้าง อันนี้คือตัวที่อยากได้ น้อยที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ
โยกไปโยกมามี skill Cortez ด้วยนะเป็น skill ป้อมปราการนะฮะ skill เหมือนกับฟันไดเหมือนกับมาร์กินยอสนะครับสมัยก่อนบางคนอาจจะ skill นี้มันหายไปนานมากเลยนะนานๆมาทีนึง
อืม
แต่
skill ตัวรับใช่ไหมครับ
skill ตัวรับมันแต่มันมีเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขถ้าจำไม่ผิด แสดงผลในครึ่งหลังหรืออะไรนี่แหละถ้าจำไม่ผิด มันนานมากแล้วอ่ะมัน พอไม่ได้ใช้ไม่ได้สนใจไม่ได้รีวิวมันก็จะ เบาๆไปเนาะมันจะเงียบๆไปแต่ว่าเป้นี่มี skill Phenomenal Finishing นะฮะ อันนี้ทำไมอ่ะจะ reset เหรอหรือสูตร
อยากลองสูตรดูครับ
อ๋อลองสูตรนึกว่าจะกด reset
เผื่อ reset แล้วมันเผื่อ reset แล้วมันดีขึ้นเดี๋ยวไปต่อเลยครับ
ไปต่อครับไปต่ออย่า reset เลยเดี๋ยวทองเดี๋ยวเผื่อแบบเกลือแล้วทองไม่พอ เราต้องการแค่บัปเป้กับดอนนารุม่าครับคือแต่ก็ไม่เอามาอีกว่าเฮ้ยจบเลยวะเนี่ย
มา
ถ้าอย่างนี้ตัวเดียว
อาจจะได้ผล
อ๋อคือกดทำท่าจะ reset แต่ไม่ reset ใช่ไหมหยอกหยอก
ใช่ครับกดทำเป็น reset สองครั้ง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้บัปเป้มา อุ้ยยา นี่เป็นบัปเป้ร่างแรกที่มี booster นะครับผม เอ็มบัปเป้มีในเกมนี้ประมาณ888ร่างแล้วนะแต่นี่ร่างนี้เป็นร่างแรกนะครับที่มี booster และตอนที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยประมาณเกือบจะ10โมงนะครับยังแอป Database ยังไม่อัปเดตนะครับก็ยังไม่รู้ว่า ค่าพลังตันเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลอง auto ไปก่อนรอบหนึ่งเนาะให้คนดูดูเนาะ การไฮไลท์2ตัว
ได้
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะต้องไปลองเล่นดูอะบางทีเราเห็นแค่ตัวเลขมันก็ เนาะมันก็จินตนาการได้นะว่าอันนี้เร็วอันนี้ยิงคมอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเล่นจริงๆเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ไป พอหรือเปล่า
เอาจริงๆเอาจริงๆผมอะคิดว่าถ้าเกิดเอ็มบัปเป้อะมาสองตัวแรกคือดอนนารุม่ากับเป้เนี่ยคือที่ผมอยากได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป้อะมาก่อนผมมาคิดว่าควรหยุดไหมเพราะว่าผมมีชไมเคิลอยู่แล้ว
อ้าว ก็ต้องหยุดครับยังไงต้องหยุดนะฮะบางทีเราก็จริงๆอ่ะเวลาพี่ทำคลิปอ่ะมันก็ อยากจะให้คนดูสนุกด้วยนะครับผมแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามันฟุ่มเฟือยเปล่า <laughs> ใช่ป่ะ ถ้าเรามาไวแบบนี้นะเอาจริงๆนะ ก๊อฟลองกดเข้าไปดูที่ CO นะถ้าเรามาไวแบบนี้นะ จริงๆมันก็ไม่ไวนะกี่รอบเนี่ย3รอบใช่ป่ะ3 รอบก็
ใช่ครับ
ถ้าเราแบบจะเอาแค่แบบสนุกมันหมานเนี่ยไปเอาดอนนารุม่าต่อเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ ถูกป่ะเผลอๆมันอาจจะไปนู่นน่ะแบบก้นตู้เลยอย่างเงี้ยมันจะเปลืองทองไปแล้วช่วงเนี้ยแพ็คมาเยอะแพ็คมาบ่อยแล้วถ้ายิ่งบอกว่าอาจจะเอามาไม่ได้เป็นตัวหลักด้วยใช่ป่ะมัน
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะ <laughs> มันจะฟุ่มเฟือยไปหน่อยถูกแล้วครับคิดถูกแล้วเราได้บัปเป้เป็นตัวหลักเป้าหมายเบอร์1ก็พอแล้วนะครับ ตัว Showtime ยังไม่มี skill พิเศษเนาะของตำแหน่งผู้รักษาประตูถ้าเกิดว่าดอนนารุม่ามี skill พิเศษแบบว่ากระโดดบวกจัมไปอีก5แต้มอะไรเงี้ยนะมันก็น่าเอา <laughs> แต่นี่มันก็ปกติ
ใช่พี่ มันเห็นเหมือน fan art อะครับที่ใส่ดูดอนนารุม่าไว้ผมเลยอยากได้ตอนแรกแต่นี่เห็นแล้วอยู่เลย
อ๋อ ก็จินตนาการกันไปเนาะถ้าเป็นตัว Showtime นะมันก็ใส่ลูกเล่นได้เยอะในอนาคตแต่ประตูนี่เหมือนพี่โคยังไม่มีมุกว่าจะใส่ skill พิเศษอะไรให้กับประตูนะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับอาจจะแค่แบบเพิ่ม stat แหละนะหลักๆอะลูกเล่นของประตูอะไรเซฟท่ายากนี่เหรอ ไม่แน่นะกองหน้ายังมียิงท่ายากเลยจ่ายบอลยังมีจ่ายท่ายากประตูเซฟท่ายากกระโดดท่าแมงป่องเคยดูปะชิกิต้ารู้จักปะตำนานเมื่อก่อนนะ
รู้จักครับ
จะเซฟแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้เนาะประตูคนไหนเล่นทะลึ่งตึงตังนี่โดนโค้ชจับดองอ่ะ <laughs> ฟุตบอลสมัยใหม่จะไปโชว์อะไรมากไม่ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้า Showtime ในอนาคตตำแหน่งประตูมาเนี่ย skill พิเศษจะเป็นยังไงส่วนบัปเป้นะครับ phenomenal finishing ก็จบสกอร์ท่ายากๆนะครับผมเพิ่มอานุภาพความรุนแรงและความแม่นยำในการจบสกอร์สำหรับการจัดระเบียบร่างกายที่ไม่ดีการทรงตัวที่ไม่ดีนะครับแต่จริงๆอยากจะให้เป็น skill อื่นไหมถ้าเป็นกองหน้าแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้เป็น skill เดียวกับวินินะที่เป็น momentum dribbling นะมันจะแจ่มมากเลยนะบอกเลยเพราะว่าบัปเป้มันก็ไม่ใช่แบบสายจบสกอร์อยู่แล้วใช่ป่ะมันเป็นสายความเร็วสายวิ่งอะไรเงี้ย
โอ้ ใช่ครับ
ถ้าเป็น skill นี้มันอาจจะคิดอีกมุมหนึ่งว่าอาจจะไม่เหมาะหรือเปล่าเวลาเราเล่นจริงๆเราก็เน้นแทงเน้นวิ่งเน้นชิ่งไม่ได้เน้นเปิดเหมือนฮาแลนด์ skill นี้มันก็เหมาะกับพวกฮาแลนด์ที่มี skill นี้อยู่แล้วเนาะสายแบบจบสกอร์ฮาแลนด์โรนัลโดอะไรพวกนี้ที่แบบกองหน้าหมายเลข9รอจบสกอร์แต่ที่
ใช่
skill วิ่งมันก็ เนาะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็น booster แรกของเอ็มบัปเป้นะครับเดี๋ยวก๊อฟลองไป อัพ auto ให้คนดูดูหน่อยว่าตันเท่าไหร่เพราะตอนนี้เราไม่รู้แต่ตอนลงคลิปเนี่ยคนหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับเพราะไปกดดูในแอปแล้วหรือว่าอาจจะอัพเองแล้วหรืออาจจะเห็นจากคนอื่นนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับตอนที่เราอัดคลิปอยู่นี้นะครับลองดูฮะให้ทายก๊อฟทายว่าเท่าไหร่
ได้ 104ครับ
พี่ทาย105 อ่ะ <laughs> ลองดูมีโค้ช booster หลายคนไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ชสลับไปมาดู
มีอารอนกับครับแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่มได้นะครับถ้าเกิด
ไม่ต้อง ไม่ต้อง <laughs> ขนาดนั้นก็ได้อลองโซ่กับเดอะชองก็น่าจะเห็นภาพแล้วเป็นโค้ชมหาชนที่หลายคนใช้มากที่สุดนะครับโอ้โหแล้วยืนคู่กันเนาะนรกของกองหลังเลยนะเสียดายถ้าบัปเป้มี skill momentum dribbling เหมือนกันนะแจ่มเลยนะอันนี้คือถ้าอัพจริงๆเราต้องไปดูอีกทีนึงนะว่าแบบไหนเหมาะกับใครยังไงเหมาะกับสไตล์การเล่นของเรายังไงแต่ว่าเราอัพแบบลอง auto ไปก่อนเนาะ speed ต้นตอนนี้97แต่ booster เป็น Striker Instinct เพิ่ม speed ต้นด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่า speed ต้นจะไป101 102หรือเปล่านะตอนนี้97ยังไม่รวม boost นะครับแต่ booster มันก็ booster มี speed ต้นจบสกอร์อะไร ball control อะไรสักอย่างนึงนะ Striker Instinct อ่ะลองดูครับ
ได้ครับ
ปั๊บเข้าไป auto ไปก่อนปึ๊ก104เมื่อกี้ก๊อฟทายเท่าไหร่นะ
104ครับ
104ว่ะอ่ะ
เดี๋ยวลองเปลี่ยนดู
ลองเปลี่ยนโค้ชดูลองอลองโซ่ดิอลองโซ่ quick counter ปึ๊บ104เท่าเดิม104เท่าเดิมอ่ะลองดูที่ speed ต้นหน่อยดูไส้ในหน่อยดูไส้ในหน่อยว่า
ได้ครับ
speed ต้นมัน102หรือเปล่าเต็มที่101ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ102โอ้ยนี่น่าจะเป็นตัวที่มี speed ต้นสูงสุดในเกมแล้วปะเนี่ยเฮ้ย
ใช่ถ้าไม่ได้เอาไหม
หรืออาจจะอัพได้มากกว่านี้ถ้าไม่ได้เอา auto นะแต่ต้องดูความสมดุลจริงๆเอ๊ะแต่ว่าโค้ชอลองโซ่มัน speed ต้นบวก1นี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้าเราลองเปลี่ยนกลับไปเป็นเดอะชองที่ว่า speed ต้นมันจะเป็นเท่าไหร่เดอะชองนี่เพิ่ม speed ใช่ไหมจำไม่ได้
speed ใช่ครับ
ดีดีเดอะชอง104โอ้น้อยกว่ารุ่นพี่กิสมันได้ไง101อ๋อได้อานิสงส์จากชาบี้อลองโซ่ไปด้วยเป็น102นะครับถ้าไม่ใช่ก็เป็น101แต่ก็ไปได้ speed ถ้าใครใช้ long ball counter ใช้เดอะชองเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย booster เหมาะเลยนะเพิ่ม speed ให้บัปเป้ไปด้วยเป็น96แต่อันนี้คือ auto นะจริงๆอาจจะอัพได้แบบ101 2อย่างหรืออาจจะเอาแค่102อย่างทั้ง speed และ speed ต้นน่ะมันน่าจะสมดุลกันเนาะไม่รู้ว่าแบบไหนจะดีนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับโอเคแจ่มตามล่ากันหรือเปล่าครับก็พูดคุยกันได้นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้นะฮะนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราอัดคลิปแบบเปิดแพ็คแบบแชร์หน้าจอสกรีนแบบนี้นะครับผมตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนี่ขนาดไม่ได้เปิดกล้องเดี๋ยวครั้งหน้าต้องเปิดกล้องให้ดูด้วยนะ <laughs> นี่
ได้เลยครับ
ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยแวบมานิดนึงนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับก๊อฟเดี๋ยวร่วมสนุกปกติก๊อฟก็ให้ส่ง ID มารีวิวบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามีตัวดีๆเพียบนะครับที่อัพก็เพียบเพราะว่าเราเปิดแพ็คบ่อยเราจะได้พวกตัวที่ไม่ได้ใช้เอาไปขายแล้วมันจะได้พวก item อัพอะไรด้วยเนาะ
ใช่
โอเคครับก็
ปกติเล่นเล่นในไมค์ก็ได้ บางที่อัพแล้วเขาไปกดเพิ่ม EXP ใน My League อ่ะเขาก็จะเก็บว่าอัพ
อ๋อ สายปั๊มสายปั๊มสายปั๊มเวลสายปั๊มเวลมีหลายคนทำอยู่นะครับโอเคครับแต่ยังไงถ้ารีวิวเนี่ยก็จะทยอยทำเด้อบางคนนอยว่าพี่ทำไมไม่รีวิวตัวนู้นรีวิวไม่รีวิวตัวนี้นะบอกเลยว่ากว่าจะแต่ละเสร็จนี่คือครึ่งค่อนวันอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบเอาไปจับเล่น1แมตช์แล้วโอ้โหโคตรเก่งหรือโอ้โหโคตรกากแบบยิงไม่เข้าโคตรกากมันต้องใช้เวลามันต้องแบบเรียนรู้ถึงซอกทุกซอกทุกมุมทุกจังหวะในการเล่นนะเพราะฉะนั้นมันใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับแล้วจับคู่ออนไลน์บางทีแบบกว่าจะเจอด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็บางทีแมตช์นึงเนี่ยนักเตะคนนี้ได้บอลแค่2ครั้ง3ครั้งแหละกว่าจะเต็มคลิป10นาที10กว่านาทีเนี่ยฮะเล่นไปกี่ชั่วโมงนะครับ <laughs> แล้วต้องมาเรียบเรียงอะไรอีกนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับเนาะอันนี้ไม่ได้บอกก๊อฟนะบอกคนอื่น <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็คงต้องจัดรีวิวให้แหละบัปเป้นะตัว booster ตัวแรกนะครับผมก็ประมาณนี้แต่อาจจะไม่ได้ใช้ดีก๊อฟเพราะว่าตอนนี้ล็อกเหลือ0เนาะล็อกเหลือ0 นะครับผมโอ้เดี๋ยวตามดูกันนะครับว่าอัพแบบไหนดีแล้วเล่นโอเคหรือเปล่าแต่เสียดายเนี่ยถ้าเอามารีวิวคู่กันกับวินินะแจ่มเลยเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่เสียดายเหมือนกัน
แทงหลุดแทงหลุดหรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้ารีวิวคู่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณก๊อฟมากนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าร่วมสนุกกันอีกทีหนึ่งครั้งหน้าต้องเปิดกล้องนะหาเวลาว่างๆสะดวกสะดวกเปิดกล้องนะ
ได้เลย
<laughs> โอเคครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
Oh, oh, and when I fall too deep, we be right when I wait to save me.